วันนี้จะมารีวิวหัวต่อสายไฟ power ขนาด 1 เฟสนะครับผมรุ่นนี้รุ่น 5000A นะครับลงท้ายด้วย A ก็คือตัวหางยาวแบบนี้นะครับผมส่วนลงท้ายด้วย 00 คือตัวผู้นะครับผมตัว 1 เฟสแบบนี้จะประกอบด้วย 3 ขั้วด้วยกัน line neutral แล้วก็ตัว ground นะข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นตัวล็อกสายไฟให้ 1 จุด แล้วก็จะมีตัวล็อกสายไฟ 3 เส้นข้างใน จะมีตัวเขียนให้เรียบร้อยเลยนะครับว่าเป็น ground neutral หรือว่า line นะครับผมมาต่อไปตัว 5020 นะครับผมลงท้ายด้วย 20 หมายถึงตัวเมียนะครับไม่มี A หมายความว่าเป็นหางกุดนะครับผมมาดูข้างในบ้างนะครับว่าเป็นยังไง มาของแกะกันก่อนเลย ข้างในมียังไงครับขอดูหน่อย ก็เป็นเหมือนตัวผู้เลยนะครับผมจะมีตัวล็อกสายไฟให้ 1 จุด แล้วก็จะมีตัวล็อกสายไฟ 3 เส้นอยู่ข้างในนะครับผม line neutral ground ระบุไว้อย่างชัดเจนเหมือนกันเลยนะครับทุกรุ่นจะกันน้ำอยู่ที่ IP44 นะครับผมใครทำงานเกี่ยวกับงานเดินสายไฟต้องใช้ตัวนี้แน่นอนนะครับเอาไปลองใช้ดูนะครับ